เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สุดยอดไปเลยว่ะ บ้านผีน้องซินในตำนานอะ <laughs> โคตรหลอนเลยว่ะ วันเนี้ย กูจะถ่ายคลิปผีหลอกให้เป็นไวรัลเลยเว้ย
พี่กล้า แต่ผมกลัวว่ะพี่เขาวัดกันว่า บ้านหลังเนี้ยมีหญิงสาวตายโหงสิงอยู่นะพี่ เมื่อคืนผมฝันร้ายด้วยอะกลับกันเถอะพี่นะฮะ
พี่ตูนเราก็กลัวเรากลับกันเถอะ
โอ้ย มึงเป็นบ้าอะไรของพวกมึงวะ นี่พบ เมื่อคืนมึงฝันร้ายหรือฝันเปียกกันแน่วะ <laughs> ถ้าผีมันสวยจริงอะ มึงอาจจะชอบก็ได้
พี่ตุล อย่าไปพูดแบบนี้นะลบหลู่เขาไม่ดี
เฮ้ย พวกมึงใจเย็นก่อนได้ไหม มันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ก็แค่บ้านไม้เก่าๆอ่ะ
อะไรพี่อะไร
นี่มันห้องอะไรวะ ใช่ห้องที่เราจะมาพักป่ะ
พี่ผมว่า รอยายเอเถอะ ยายเออะยายเออยู่ไหนที่เรานัดไว้อะ
โอ้โหก็อียายเอน่ะนัดไว้ตอนบ่าย 3ใช่เหรอวะนี่มึงก็จะเลยอะเนี่ย มุดหัวไปไหนไม่รู้ช่างแม่งไม่รอ
อย่าเปิด
อย่าเปิดห้องนั้นเป็นอันขาด ถ้ายังอยากพักที่นี่ต่อ
ยายทำไม ยายพูดแปลกๆอ่ะ พูดเหมือนมีผีเลยอ่ะ มีอะไรปิดบังปะเนี่ย
เรื่องบางเรื่อง ก็ไม่ควรรู้ อันนี้ กุญแจ
สวัสดีครับ FC ชาวล่าท้าผีทุกท่าน วันนี้นะครับเราอยู่กันที่บ้านร้างผีน้องซิน ตำนานเขาเล่ากันว่า น้องซินเนี่ยเขาตายเพราะเรื่องความรัก ใครกล้าล่าท้าผี ช่วยบอกผมที
เฮ้ย กูเองผีมันสวยจริงอะนะ เดี๋ยวกูจะชวนมันมาทำอลฟอ
นี่ พี่ตุล อย่าพูดถึงผีได้ไหมฉันรู้สึกว่าเหมือนมีคนมองเราอยู่อะ
พี่ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นคนเดินผ่านวะ หรือว่าผมตาฝาดวะ
นี่มันเสียงอะไรอ่ะ เขาว่ากันว่า ผีซินเนี่ย ร้องไห้ทุกบ่ายไม่ใช่หรอ
เหรอ
โอ้โห สุดยอดไปเลยครับทุกคนผีมีจริงด้วยคอนเทนต์เนี่ยมาแน่นอน ว้า
พี่ก้าห้องนั้นยาเอบอกว่าห้ามยุ่ง
เฮ้ย ถ้ามึงอยากได้คอนเทนต์อ่ะมึงก็ต้องลุยหน่อยดิวะ ไหนวะผีซินอ่ะออกมาหลอกกูหน่อยดิอยู่ไหนวะผีซินอ่ะอยากเจอว่ะหลอกกูที <laughs> ไหนวะไม่เห็นจะมีเลย
พวกมึงมาที่นี่ทำไม
ผีมีจริงๆด้วย สวัสดีครับผีคุณซิน คือพอดีว่า ผมแค่อยากรู้เรื่องราวของคุณนะครับ
อยากรู้จริงๆหรอ ถ้ารู้แล้วจะหนีไม่พ้น
เฮ้ยพอดีเลยก้าถ่ายรูปให้กูหน่อย FC <laughs> นี่เฮ้ย เซลฟี่ดิ
ตัวจริงอ่ะ
ผมดาวมันถ่ายด้วยกันว่า
ป้าเจ้า น้องจะไปฟ้อนผีมดน้องอยากพิการ
หาบอกให้คิงไปคิงไปยังหยังหาบอกให้คิงไปเลี้ยงควาย
ป้าเจ้าน้องไม่อยากเลี้ยงควาย
ดาวอยากกลับบ้านนะอยากกลับบ้านนะ
เหมือนกันแหละ
ใจเย็นทุกคนตั้งสติก่อน ตุนถ่ายกูหน่อยดิถ่ายกล้องหน้าถ่ายกล้องหน้า คุณซินครับ ไหนคุณมีอะไรอยากจะบอกหรือเปล่าครับ เดี๋ยวแป๊บ ผมมันปิดหน้าครับเดี๋ยวมองไม่เห็นในไลฟ์ เดี๋ยวช่วย อึ๊บเงยหน้านิดนึง ยิ้มยิ้มลองยิ้ม ยิ้ม โอเคอย่างนี้ดีขึ้นเยอะ
พี่ก้าอย่าไปยุ่งกับเขามานี่
ไหนครับคุณจินคุณมีอะไรอยากจะบอกป่ะครับ
ความจริงแล้ว
ฉันบอกแล้วไง ว่าอย่าเปิดห้องนี้ ยายไม่ได้จะทำร้ายใคร นั่นมันความผิดพลาดของยายเมื่อครั้งก่อน หยุดถ่ายเดี๋ยวนี้
พี่ก้าหยุดถ่ายดิ
ไม่หยุดเว้ย คนทำผิดมันก็ต้องถ่ายไว้ดิวะ ถ่ายให้ทุกคนมันเห็นไปเลย มันรู้ไปเลย
เออใช่ใช่ผมจะเอาไปแจ้งตำรวจ
เรื่องมันก็ผ่านมา30 ปีแล้ว อายุความก็หมดไปแล้ว ถ้าจะก่อคดีใหม่อีกครั้ง ก็คงไม่ใช่เรื่องยาก
ว่าไปกว่าเหี้ย